ทุกคนคะ หรือซอมบี้อาจจะไม่ได้มีแค่ในหนัง เพราะล่าสุดนักวิจัยนะคะ ได้ไปค้นพบบางอย่างพร้อมออกมาเปิดเผยสิ่งที่อาจจะทำให้เราฟังแล้วรู้สึกกลัวมากค่ะ โดยนักวิจัยต่างประเทศนะคะ เขาได้ไปค้นพบแมงมุมซอมบี้ แมงมุมที่ถูกเชื้อรายึดร่างบังคับให้มันทำสิ่งที่ขัดกับสัญชาตญาณของตัวเอง feel เหมือนถูกควบคุมอะไรประมาณนั้นเลยค่ะ เชื้อราตัวนี้นะคะ มีชื่อตามนี้เลยนะคะ ที่อ้ำขึ้นให้เพิ่งถูกค้นพบในโกดังร้างของไอร์แลนด์เหนือ เชื้อราพวกนี้นะคะ มันแพร่ใส่แมงมุมที่ปกติแล้วแมงมุมพวกนี้จะเป็นนักล่าที่แบบเงียบๆคอยซุ่มดักเหยื่ออย่างใจเย็น แต่เมื่อเชื้อราเข้าสิงนะคะ พวกมันก็จะไม่ใช่ตัวของตัวเองอีกต่อไป เชื้อราจะสั่งให้แมงมุมเนี่ยปีนขึ้นไปยังที่โล่ง เช่นกิ่งไม้สูงๆ จุดที่แบบลมสามารถพัดได้ดี และเมื่อถึงเวลาสุดท้ายร่างมันก็จะหยุดนิ่งขาแข็งทื่อ ดังนั้นเชื้อราก็จะค่อยๆงอกออกมาจากร่างกายของแมงมุม และเมื่อมีลมพัดนะคะ ไอ้เชื้อของเชื้อราพวกนี้มันก็จะกระจายออกไปเพื่อเข้าไปสิงร่างต่อไป ที่น่ากลัวก็คือนักวิทยาศาสตร์เริ่มค้นพบแมงมุมที่ติดเชื้อลักษณะเดียวกันในพื้นที่อื่น พวกเขาก็เลยแอบหวั่นว่าเชื้อรานี้มันอาจจะแพร่กระจายไปไกลแล้วค่ะทุกคน พวกเขาก็ได้แต่หวังว่าอนาคตมันจะไม่อัปเกรดตัวเองเปิด ulti เพื่อแพร่เข้าคนนะคะ